สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกับผม ตี๋ไรเดอร์ครับ วันนี้จะ มารีวิว รถที่ตัวเองใช้อยู่ครับ เป็น Yamaha YZF R3 ที่เพื่อนๆทั้งหน้าไมค์หลังไมค์ ขอมาอยากให้ รีวิว รถที่ผมใช้อยู่ว่า ความรู้สึกการขับขี่เป็นยังไง แต่งอะไรตรงไหนไปบ้าง วันนี้ก็จะมารีวิวแบบตรงไปตรงมาครับ ไม่พูดเรื่องสเปคอะไรเลย เพราะว่า หลายๆท่าน ตาม YouTube ได้พูดกันไปแล้ว ผมจะมารีวิวเรื่อง การใช้งานอย่างเดียว ข้อดีข้อเสีย เอาแบบตรงๆเลย ดีตรงไหน ตรงไหนไม่ดี ตรงไหนรู้สึกไม่ชอบ ตรงนั้นจะพูดแบบ ตรงๆเลยครับ ก็อย่างที่รู้กันครับ Yamaha YZF R3 นี่ก็คือ เครื่องยนต์ 2 สูบ 321 ซีซี ก็ ครั้งแรกที่ขับครับ รู้สึกว่า ก็เป็นรถที่แรงใช้ได้ แล้วก็ ประสิทธิภาพสมรรถนะ ก็รู้สึกว่า เหลือๆเฟือครับ แล้วก็ การขับขี่ก็ไม่ยาก คุมง่ายครับ ตอนแรกผมมองไว้หลายตัวครับ ตอนแรกมอง Ninja 650 แล้วก็ พวก ER พวกคาร์ 600 ครับ แต่ไปไปมาๆแล้ว ที่บ้านไม่อนุมัติครับ คือ ผบ.ไม่อนุมัติก็เลย ได้แค่นี้ครับ ก็ยังดี ผมขยับมาจาก M Slash ครับ ตอนแรกใช้ M Slash อยู่ประมาณ 8 เดือน ขี่ไปเที่ยวขึ้นเขา รู้สึกว่า ไม่ไหวครับ ตามเพื่อนไม่ทัน โดน R15 ทิ้ง ยาวๆเลยครับ ตามไม่ทัน ก็การขับขี่ครับ ขี่ง่ายครับรุ่นนี้ เพราะว่า ดูจากภายนอกแล้วรู้สึกว่า ก่อนขึ้นคล่อมรู้สึกว่ารถมันใหญ่ครับ แต่จริงๆพอไปคล่อมแล้ว รถมันบางนิดเดียวเอง เนี่ยครับ ดูจากด้านหน้า บางครับ บาง กว่า Ninja 300 อีก บางกว่าประมาณ 10-20 ประมาณเกือบ10เซนนะครับ เพราะว่าหน่วยตามสเปคเขาวัดเป็นมิล ผมก็เลยพูดมาเป็นเซนให้ฟัง แล้วก็ เรื่องเครื่องยนต์ อัตราเร่ง แรงทอร์ก แรงปลายถือว่าโอเคครับ ข้อดีเอาข้อดีของมันก่อนดีกว่า เข้าเรื่องก่อน ข้อดีของมันคือ รถเบา แรง torque ดี แล้วก็ เข้าโค้งง่าย โยนโค้งง่าย แล้วก็เบาะไม่สูงมากครับ ข้อดีมันก็แค่นี้แหละครับ เครื่องยนต์ก็รู้ๆกันอยู่ ไม่อยากจะพูด ก็คือมันดีอะครับ ไม่ต้องพูดแล้ว ส่วนข้อเสียคือ R3 นี้เป็นรถที่ เอาขายมาเพื่อให้เราแต่งเพิ่มอะครับ มันต้องมีตรงนี้ ตรงนี้นั้น ตรงไอ้นิดนั้น ตรงนั้นนิด ตรงนี้หน่อยครับ อย่าง เรื่องยาง เรื่อง บางคนท้ายอย่างเงี้ยครับ ออกมา เดิมๆนี้ โอ้โห ยื่นยาวเกือบครึ่งเมตร นี่ผมก็เลยต้องถอดท้ายออก เอาท้ายพับมาใส่ แล้วก็ เรื่องท่อครับ ของเดิมนี่หนักมาก ตั้งแต่คอถึงปลายครับ หนัก ประมาณ 3-4 โลหน่อยครับ แล้วก็ชิล ของเดิมจะเป็นชิลใส ชิลใส อันนี้ผม ซื้อของ OR6D เรียกไทยๆนะครับ OR6D เป็น ชิลพลาสติกครับ ชิลพลาสติก แล้วก็ เป็นสติกเกอร์คาร์บอน แล้วก็เป็นฟิล์มประหลอด คืออันนี้พลาดครับ ตอนแรกไม่เห็นว่า มันมีแบบเป็นคาร์บอนเลย แล้วตรงนี้เป็นประหลอด อันนั้นอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาท อันนี้ผมซื้อมา 1,700 ครับ เป็นพลาสติก พลาดครับ อยากจะเท่เร็วๆ แต่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไร แล้วก็ เรื่องข้อเสียครับ เอาวกมาข้อเสียอีก ยางครับ ยาง เห็นดอกเยอะๆอย่างนี้ คนบอกว่า โอ้ น่าจะหนึบ คนที่ไม่รู้นะฮะ แต่จริงๆแล้ว ลื่นมากครับ เป็นยางที่ทำมาเพื่อ ใช้กับถนนทั่วไป ไม่ได้มาเล่นโค้งเล่นอะไรมากมาย แต่อันเนี้ย ที่ผมขับผมอยู่ต่างจังหวัดครับ ขี่เล่นโค้งอย่างเดียว ขี่ทางไกลอย่างเดียว รู้สึกว่ามันลื่นครับ จะแถเอาให้ได้ ใครพูดว่า ไม่ลื่นหรอก ไม่ลื่นหรอกนี่ผมเถียงเลยครับ ผมขึ้นภูทับเบิกนี่ ตีโค้งล้อฟรีอะครับ แทบจะม้วน บางคนเขาบอกว่าขับรถไม่เป็นหรือเปล่า ขับรถไม่ดีหรือเปล่า โทษยางอย่างเดียวเลย ตัวเองขับรถไม่เก่งหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่า Z800 เพื่อนผมใส่ยางสลิก ยัง แถตก คูน้ำ ร่องน้ำข้างถนนได้เลยครับ ที่ทับเบิก ตรงทางขึ้น เอามาพูดเรื่องของแต่งดีกว่า ของแต่งอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยว ตอนแรกมันเป็นไฟยื่นออกมาครับ ประมาณ 10 เซน โอ้โห รู้สึกแบบเกะกะเหลือเกิน ในความส่วนตัวของผมนะครับ เกะกะ ผมก็เลยติดไฟแบบนี้ แต่ติดไปติดมา เวลาใช้งานจริงครับ มองไม่เห็น มองไม่เห็นครับ เพราะแสงมันออกข้างครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยเห็น แต่พอมาข้างหน้าแบบเนี้ย ไม่เห็นเลยครับ สี่แยกนี้ ถ้าจะไปเจอคนที่จะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยครับ เขาไม่เห็นเราครับ แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ผมก็เลยมา ซื้อไฟตาแมวเงี้ยครับ เอาไอ้ตัว กลมๆพลาสติกสะท้อนแสงออก เพราะว่ามันดูโบราณ ผมก็เลยเอาตัวนั้นออกซื้อไฟตาแมวแบบ2ทาง ออกตรงนี้ แล้วก็ออกตรงนี้ เห็นทั้งข้างๆ เห็นทั้งข้างหน้าเลยครับ เห็นเขาบอกว่า ไฟตาแมวรุ่นนี้สว่างตาแตก ผมก็เลย เอามาติดทั้งสองข้างเลยครับ ติดทั้งสองข้างเลย แล้วก็ ของแต่ง แผงคอไม่มีอะไรมากครับ โหลดลงไปประมาณ 1.25 นิ้ว ตอนแรกมันขึ้นมาสูงขนาดนี้ครับ แล้วรู้สึกว่า เวลาเข้าโค้งครับ มันโยนตัวเข้าโค้งยาก หรือว่าผมยังไม่ชินก็ไม่รู้นะครับ แต่พอ เอาโช้คลง เอาหน้ากดลง 1.25 นิ้วรู้สึกว่าเข้าโค้งง่ายขึ้น แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันครับ คือเวลาเราจอดเนี่ย หน้ามันต่ำ รถเราจะตั้งตรงฮะ เอียงไปนิดเดียวนี่แทบจะล้มเลยครับ ผมก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ครับ ไม่รู้จะทำยังไงดี เคยล้มแปะมาแล้วครับครั้งหนึ่ง ล้มแปะ ตอนนั้นยังไม่ใส่กันล้มนะครับ ล้มแปะลงกองทราย โดนไปตรงนี้ แล้วก็อันนี้ เห็นไหมครับ ก็เลยเอาเมจิกสีดำมาเขียนไปซะงั้น แล้วก็ ก้านเบรกก็มาโดน แฟริ่งตรงนี้ เป็นรอย เพราะว่าก้านเบรกมันงอเข้าไปข้างในเลยฮะ แล้วก็มามีการล้มนี่ครับ แบบว่าวัวหายล้อมคอกครับ ซื้อมาใส่ตอนที่รถล้มไปแล้ว แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ นี่ครับ พระเครื่องมาห้อยไว้ ไม่เคยหายสักที ห้อยไว้อย่างนั้นแหละครับ ผมชอบสิ่ง บูชาทางจิตใจ ก็เลยมาห้อยไว้ แล้วก็มี บังโคลนหลัง เอ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ บังโคลนซุ้มล้อครับ มั้ง นั่นแหละ ครอบสวิงอาร์ม นั่นแหละ ซื้อมา 1,750 บาท ของชาร์ก ก็พลาดอีกแล้วครับ มันจะมีของยี่ห้อหนึ่งเป็นของสตอม อันนั้นจะครอบเป็นแบ่งเป็น2ชิ้น ชิ้นสวิงอาร์ม แล้วก็ เป็นตัวต่ออีกทีก็เป็นครอบล้อคุมล้ออย่างนี้ อันนี้ผมซื้อมาใส่มันเป็นชิ้นเดียวเลยครับ เป็นเนื้อชิ้นเดียวกันเลย ข้อดีก็คือ ดูใหญ่ดีครับ ดูบึกบึนดี แต่ข้อเสียก็ ผมมีโปรแกรมจะเปลี่ยนยางอยู่ รู้สึกว่าถ้าใส่ 150/70 รู้สึกจะใส่ไม่ได้ เพราะมันติด ต้องคิดวิธีหาทางแก้เขาจะเอาไงก็คือ อาจจะให้ร้าน ดัดแปลงก็คือปาดลึกลงมาอีก น่าจะได้อยู่แล้วมั้ง นะครับ อันนี้ก็ยกสปูนธรรมดาไม่ต้องพูดมากครับ คืออะไรก็ รู้ๆกันอยู่ ไฟเลี้ยวหน้าหลังผมเอาเป็น ไฟตาแมวอย่างเดียวเลยครับ ออก2ทาง ทางข้างล่างข้างบน ท้ายอันนี้เป็นท้ายสั้นแบบพับได้ ข้อดีคือ เวลาขี่ไปเจอด่านก็ รีบควักดึงออกมาฮะ จะได้ไม่โดนตำรวจจับ พอเลยด่านก็ เก็บเหมือนเดิมเป็นแม่เหล็กครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ได้แต่งอะไรมาก ผมจะเน้นแต่งของที่มันแบบว่า มันมีประโยชน์ ก่อน อันไหนที่เอาไว้แต่งสวยงามก็เอาไว้ที่หลัง ดูสวยดูมีประโยชน์แค่นั้นแหละครับ ที่ผมจะแต่ง อันไหนสวยงามก็เน้นเอาไว้ที่หลังยังไม่นี่อะไรมาก ข้อเสียก็คือ วกกลับมาข้อเสียอีกแล้ว ข้อเสียก็คือ R3 นี้ การประกอบไม่ค่อยดีครับ จะมีรอยห่างอะไรเยอะแยะไปหมดนี่ แล้วก็ เวลากดก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ รู้สึกไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แต่จริงๆมันก็คงจะแน่นของมันแหละครับ ส่วนมาเรื่องท่อ ตอนนี้ผมใส่เป็น คอท่อ 2 in 1 ครับ ออกล่างก็ได้ ออกข้างก็ได้ มันเป็น กระบอกต่ออย่างเงี้ยครับ ถ้าอยากจะออกล่างก็ถอดท่อนี้ ก็ใส่ตัว สวมออกมาเลย แล้วก็ต้องหาเหล็กรูมายึดเอาเอง ยึดกับตรงไหนก็เกาะตรงไหนก็แล้วแต่ แต่เวลาผม ใส่ท่อออกล่างแล้วรู้สึกว่า กำลังอัดมันหายครับ มันคือไอเสียมันเดินมาจากคอท่อ เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา ออกเร็วเกิน รู้สึกว่ากำลังอัดมันหาย เพราะว่าผมขี่ไปภูเรือวันนั้น ประมาณ 200 กว่าโล ไปกลับ 400 กว่าโล ได้เทสเต็มที่ครับ ยังไงก็รู้สึกว่า ต้นก็หาย ปลายก็หาย ผมก็เลย เอาไอ้ที่ต่อออกข้างต่อลงไปอีกครับ ให้มันเดินได้ยาวขึ้นกว่ามันจะคลาย ก็นานขึ้น นิดหน่อย แต่พอใส่แล้วรู้สึกว่า เสียงมันเบาลง แล้วก็ รถวิ่งได้ดีขึ้น กำลังอัดตอนต้นดีขึ้น แต่ต้องบอกเลยว่า ท่อแต่ง กับท่อเดิม ความรู้สึกส่วนตัวผมแล้ว ผมว่าท่อเดิมเนี่ย วิ่งดีสุดแล้ว MT-03 ก็เหมือนกันของเพื่อนผม เขาก็บอกว่าท่อเดิมเนี่ยวิ่งดีสุดละ ท่อแต่งเนี่ยไม่ได้ ช่วยไม่ได้เลย เพราะว่าท่อเดิมเนี่ยมาทั้งแรงทอร์กตอนต้นแล้วก็ปลายนี่ก็เดินพอได้ครับ รู้สึกว่าโอเค ขึ้นเร็ว จาก0ไปถึง140 150 160เนี่ย ถ้าเป็นท่อเดิมเนี่ยมาเร็วมาก แต่หลังจากประมาณสัก160ไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะเดินช้าหน่อย ถ้าเทียบกับท่อแต่งแบบนี้ คอฟูแบบนี้ ต้นหายครับ ต้นหายครับ แต่ปลายเดินดี ถ้าเทียบ0ถึง140 160พร้อมกัน กับรถท่อเดิมกับรถท่อแต่ง รถท่อเดิมขึ้นไปเร็ว ขึ้นเร็วกว่า ไปไกลแล้วครับ รถท่อแต่งกว่าจะไปตามทีก็ ช่วงความเร็วไปปลายๆครับ กว่าจะตามได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิว ในคลิปเดียวกันเลยแล้วกัน เรื่อง ท่อ อันนี้เป็น อาคา งานโคลนนิ่งครับ ทรง S1000 เป็น Shoty รู้สึกว่าโล่ง โล่งดีครับ ลองฟังเสียงกันดูฮะ ไม่ดังมากครับ เสียงกำลังดี นี่ฮะ นี่ฮะ มีน้ำหยดออกมาด้วย เขาบอกว่ารถที่เผาไหม้ดีครับ จะมีน้ำหยดออกจากท่อในการสตาร์ทครั้งแรกของวัน ไหลลงมาแมะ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 เลยนะเห็นไหม เดี๋ยวจะลองเบิ้ลดูฮะ เริ่มสักประมาณสัก 4,000 รอบก่อน ก็เสียงก็แน่นพอใช้ได้ครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่าเอา แล้วก็ มาเรื่องไซส์ยางอีกครับ ไซส์ยาง ของเดิมนี้จะ ผมรู้สึกว่ามันให้มาเล็กอะครับ หรือว่ามันจะพอดีกับรถขนาด 300 ซีซี แล้วก็ไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าหน้ามันน่าจะให้มาสัก 120 ครับ อันนี้ว่าหน้ามันให้มา 110 เทโค้งก็รู้สึกว่ามันจะลง เกือบลงแก้มครับ มันก็กลัว มันก็เหวอเหมือนกัน นี่ก็มีความคิดจะเปลี่ยนอยู่เป็นหน้า 120 หลังสัก 105 ให้รอบล้อมันวิ่งช้าลงแล้วมันจะได้เทง่ายๆฮะ แต่ก็ต้องแลกกับความที่ว่า รถวิ่ง ต้นช้าช้าขึ้น แล้วก็นี่ครับอีกอย่างหนึ่ง วิงหน้า ผมก็ ซื้อมาใส่เพราะตอนแรกรู้สึกว่า มันมีช่องว่างระหว่างช่วงไฟหน้ากับช่วงบังโคลนมันมีช่องว่างเยอะเกิน ผมก็เลยซื้ออันเนี้ยมาดูใส่ให้มันดูหลอกตา มันจะได้ดู แบบว่าหน้ามันต่ำๆแล้วก็มันมีตอนแรกมันมีรูจมูก รูเดียวครับรูเว่เลย รูเบลเลอร์เลยผมก็เลยไม่ชอบครับผมก็เลย เอาไอ้เนี่ยครับ มาปิดก็เอา cable tie รัดเอาไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แล้วก็เรื่องอีกอย่างข้อเสียเรื่องเบรก ไอ้ R3 นี่รู้สึกว่าเบรกไม่ค่อยอยู่ครับต้องใช้ Engine Brake ช่วย ABS ก็เป็นเหมือน ABS รุ่นเล็กๆอะครับไม่ได้แบบว่า ป้องกันอะไรแบบเต็มประสิทธิภาพเหมือนพวกรถขนาด 1000 ซีซีเขาใส่กัน ก็ไม่มีอะไรครับ ก็รู้ๆกันอยู่ ดูรีวิวมาก็หลายคนแล้วหลายท่านแล้ว มา คุยให้ฟังแค่นี้แหละครับมันว่าง เดี๋ยวครั้งหน้าจะรีวิวอะไรต่อก็ คอยติดตามกันนะครับ อันนี้ก็ จบการรีวิว บ้านนอก บ้านๆแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ